ครับสวัสดีเพื่อนๆวันนี้เรามาพาเพื่อนๆมาเดินมาไหว้พระที่ นครชัยศรีนะครับ วัดใหม่ สุปดิษฐ์นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีน ผู้คนก็เนืองแน่นนะครับผู้คนเยอะครับมาทำบุญไหว้พระครับ นี่ครับตอนนี้คนก็กำลังมาทำการไหว้พระ กัน
รวยรวยลูกปัจจัยใส่บาตรลูกจ๋าปัจจัยใส่บาตร
คนเยอะเลยนะครับ และวัดนี้ก็เป็นวัดที่โด่งดังในนครชัยศรี เห็นไหมครับ ดู สง่าและก็อลังการนะครับ มีการลอด โบสถ์นะครับลอด พระราหู นี่นะครับตอนนี้คนก็กำลังมา ทำการ สักการะกราบไหว้ เทพทั้งหลายนะครับ มีทั้งพระราหูมีทั้งพระอินทร์พระพรหม มีหมดเลยนะครับนี่ สำหรับวัดใหม่สุปดิษฐารามนี้ก็เป็นวัด ที่ คนให้ความศรัทธาสักการะกันเยอะเลยนะครับดูนะครับนี่ แล้วก็ดูสวยงามมากนะฮะมีองค์พญานาคมี เหล่าทวยเทพทั้งหลายเยอะเลยนะครับ
แสนโคมนะคะอธิษฐานตรงหน้าองค์พระ
ผู้คนก็มาสักการะกราบไหว้กันเนืองแน่นเลยครับ โดยเฉพาะเทศกาลตรุษจีนอย่างนี้ ใส่ชุดแดงกันมาเพื่อเป็นสิริมงคลก็ มาทำบุญนะครับอย่างเรานี่ก็มาทำบุญที่ วัดนี้นะครับดูครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างใน อุโบสถโบสถ์นี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ตรง ศาลาการประเรียนตรงโน้นก็มีพระศิวลีซึ่งคนก็ไปไหว้กันเยอะเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับเดินเข้าไปดูข้างในนะครับว่า ทำไมคนมากราบไหว้กันเยอะเหลือเกินมีอะไรดี มีจระเข้เห็นไหมครับมี พระแก้วมรกตรู้สึกจะ สีเยอะเลยนะครับมีสีแดงองค์สีแดงสีเขียวกัน สวยงามมากครับ นี่เป็นอุโบสถที่มีพระราหูนะครับ คนก็นิยมที่จะมาลอดพระราหูเพื่อสะเดาะเคราะห์ เห็นไหมครับ นี่คือพระราหู เป็นอย่างนี้ครับ องค์ใหญ่ไหมฮะ คนก็จะมานิยมที่จะ ลอดเห็นไหมฮะมีคาถานี่คือ การลอดพระพระราหูเห็นไหมครับนี่ คนจะมาลอดที่นี่เยอะมากเลยนะครับนี่ องค์พระราหูเป็นอย่างนี้ครับ นี่ เห็นไหมครับนี่คือปากของพระราหูแล้วก็จะลอดแล้วก็ ลอดออกไปฝั่งโน้น เพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อให้พระราหูได้กลืนกินความเสนียดจันไรความไม่ดีเข้าไป ลอดเพื่อเป็นสิริมงคลนะนี่คือ โบสถ์อุโบสถนะครับ ก็จะ มีพระพุทธรูปปรางหลายๆปราง ประดิษฐานเรียงรายอยู่นะครับนะฮะ เป็นวัดที่สวยงามมากนะฮะแล้วก็มี การแบบ โค แล้วก็มีแพะด้วยนะฮะมีให้อาหารพวกวัวพวกแพะอะไรอย่างนี้เห็นไหมฮะแพะร้องแบะแบะอยู่ฝั่งนู้น นี่ฮะมีรูปปั้นพญานาคนะครับแล้วก็คนนิยม มา สักการะกราบไหว้กันค่อนข้างเยอะเลยครับเห็นไหมองค์พญานาคเยอะเลยฝั่งทางโน้นครับ แล้วก็ตัวอุโบสถ ก็จะทาด้วยสีเหลืองอลามสีทองเลยครับ สวยงามมากครับ <coughs> เหมาะที่จะ มาทำบุญ เสริมสิริมงคลนะครับ เห็นไหมฮะ <coughs> นี่เป็นวัดที่น่าเที่ยวน่าเดินมากนะฮะน่ามาทำบุญ แล้วก็ผู้คนก็มาทำบุญกันเยอะมากเลยครับ เห็นไหมครับ <coughs> ไม่ขาดสายเลยผู้คนมาทำบุญ อืม ครับข้างในนั้นก็จะเป็นนี่คือโบสถ์นะครับโบสถ์ คนก็จะเข้าไปข้างในไปทำการ สะเดาะเคราะห์กราบไหว้แล้วก็เจิมหน้าผากกัน ครับ นี่ นะเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นพญานาคนะเยอะมากครับ เป็นพญานาคแบบ หลายองค์เลยเห็นไหมครับนี่ นี่คือไอ้ไข่ที่มีชื่อนะครับไอ้ไข่ ผู้คนก็มากราบไหว้แล้วก็มีชุดผ้าไทยกันมาถวาย เห็นไหมครับ นี่เป็นพญานาคนะครับเยอะเลยครับรูปปั้นพญานาค เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปเลาะดูนะครับว่าในถ้ำในตรงอย่างนี้ถ้ำพญานาคเป็นอย่างไร ตรงนี้เขาจะเรียกว่าถ้ำพญานาคนะครับ วัดใหม่สุประดิษฐ์เห็นไหมครับนี่ โอ้โหพญานาคเยอะมากครับ อืม เห็นไหมครับ สีสันสวยงามมากแล้วก็ผู้คนก็เข้ามากันเยอะเลย เดี๋ยวจะพา เดินดูความสวยงามข้างในนี้ครับ เป็นวังพญานาคและมีกลิ่นอายเลยนะฮะกลิ่นอายของธูปของอะไรนี่ สวยงามมากครับ นี่ฮะเราสามารถที่จะโยนเหรียญเข้าไปใน เหมือนกับบาตรคล้ายๆบาตร นะครับ นี่ดูก็จะมีเอ่อ เมฆหมอกของเรานะฮะ เหมือนเราอยู่ในวังของพญานาคเลย อ่านี่ครับ นี่เหมือนทำเป็น วิมานเมฆหมอกเลยนะครับ โอ้ดูทำสีทำอะไรดูสวยงามมากครับ นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ลอดถ้ำวังพญานาคมหาสมบัติ <laughs> นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะทำบุญแล้วก็อันนี้ก่อนเดี๋ยวขอถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูแค่นี้ก่อน โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ